สวัสดีครับพบกับผมลักอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ ตั้งสายซอกันตรึมครับโดยใช้แอปพลิเคชันจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อที่จะให้ความรู้กับทุกคนที่ให้ความสนใจกับการ เล่นซอกันตรึมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงการเริ่มต้นฝึกหัดต่างๆนะครับซึ่งการตั้งสายนี้คือ basic การเล่นซอกันตรึมโดย เริ่มต้นจริงๆนะครับบางคนทักมาถามผมว่า อาจารย์ครับ ผมเล่นเป็นแบบนี้ ทำไมผมถึงเล่นไม่ได้นะครับสาเหตุก็คือ ก็มาจากการตั้งสายก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทีนี้การตั้งสายซอกันตรึม ก็จะมีการตั้งสายในการเล่นจริงๆก็จะมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งสายผ่านตัว อะไรนะ ตัว เครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีสากล หนึ่งละ ต่อมาก็จะเป็นการตั้งสายผ่านเอฟเฟกต์โดยตรงนะครับแล้วก็บางคนเขาก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันมือถือแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันมือถือเวลาเราไป เล่นแสดงสดข้างนอกมันจะตั้งสายลำบากครับ ทีนี้การฝึกด้วยตัวเองการใช้แอปพลิเคชันผ่านตัวมือถือน่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดสำหรับมือใหม่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ เรามาดูกันเลยว่าการ ตั้งสายนั้น ควรตั้งยังไงวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า G-String นะครับเอามาให้ดูเป็นแอปพลิเคชันของAndroid นะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ App Store ซึ่ง ผมลองมาหลายแอป พอสมควรแต่ละแอปก็จะเป็น ในสไตล์การตั้งสายของตัวกีตาร์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีสากลซะส่วนใหญ่ แล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้น่าจะเป็น แอปพลิเคชันที่ เหมาะสมกับการนำมาใช้กับเครื่องดนตรีที่เป็นซอกันตรึม ทีนี้ผมจะมาให้ดูว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เราใช้งานกันยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้จักก่อนว่า โดเรมีฟาซอลลาทีโด ใช้ ตัวโน้ตที่เป็นตัวภาษาอังกฤษเช่น C D E F G A B นะครับแล้วก็ C คืออะไร C คือโด D คือเร อยากให้เราจำตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันมือถือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะไม่มีโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น เพราะว่าเป็นโน้ตสากลที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ทีนี้ อย่างที่ผมทำโน้ตไว้ในช่อง YouTube ก็จะมีบอกอยู่ว่าตั้งสายคู่4คู่5เสียงเรซอนเสียงโดฟา C F D G ประมาณนี้ครับนั่นก็คือการตั้งสายตัวที่เป็นภาษาอังกฤษข้างหลังก็คือ เสียง ที่เราต้องตั้งเพราะว่าเป็นเสียงเครื่องดนตรีสากล จะเป็นภาษาอังกฤษที่เอามาใช้กับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับทีนี้อันนี้ผมได้ตั้งสายไว้ที่คีย์เรซอน D กับ G สังเกตดูเข็มที่กระดิก นะครับ เวลาเราตั้งสาย ควรจะอยู่ ตรงกลางหรือขึ้น แสงไฟสีขาวสำหรับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ พยายามตั้งให้ตรงถ้าเกิดว่าเสียง ไม่ตรงเสียงบิดไปทางซ้ายเข็มบิดไปทางซ้ายครับเราก็หมุนสายขึ้นให้มันตึง หรือ เข็มบิดไปทางขวาแสดงว่าสายตึงเสียงสูงเกินไปเราก็บิด ลงให้ เข็มกระดิกมาอยู่ตรงกลางนั่นคือเสียงที่ถูกต้องนะครับ นี่สายเปล่าสายล่างนะครับเสียงซอน โน้ต G เวลาปรับลูกบิดปรับแค่เล็กน้อยนะครับตัวนี้เป็นลูกบิดกีตาร์เวลาปรับสายก็จะปรับง่ายและก็ให้ความละเอียดที่มากกว่า ลูกบิดที่เป็นลูกบิดไม้นะครับ แต่ว่าลูกบิดไม้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องปรับให้ เป๊ะจนเกินไปเอาแค่ใกล้เคียงให้มากที่สุดก็พอใช้ได้สำหรับคนที่ คนเริ่มฝึกใหม่แต่อย่าให้เข็มมันห่างจนเกินไปถ้าห่างจนเกินไปเสียงเพี้ยนครับเราก็ฝึกยาก อันนี้สายเปล่าสายบนนะครับ อันนี้คือ เข็มอาจจะกระดิกไปทางขวา เกินตรงกลางไปเล็กน้อยหรือกระดิกลงล่างเล็กน้อยอันนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เครื่องดนตรีซอกันตรึมของเรานั้นไม่ใช่เครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีสากลอย่างพวกเปียโนคีย์บอร์ดกีตาร์หรือว่าพวก เครื่องดนตรีอื่นๆที่เป็นเครื่องดนตรีสากลเวลาเล่นเสียงก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เสียงที่ออกมาจริงๆก็คือสำเนียงของซอนั่นเอง ก็ยังอยู่ในกลุ่มของโน้ต อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราตั้งเสียงถูกนะครับเสียงซอก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้แต่เมื่อไรที่เราตั้งเสียงไม่ถูกต้องเวลาเราเล่นเสียงก็จะเพี้ยน หรือเราอาจจะตั้งเสียงถูกนะครับแต่ว่าตำแหน่งนิ้วของเรา ไม่ตรงจริงๆนะครับคือโน้ตแต่ละตัวก็จะมีตามตำแหน่งนิ้วตำแหน่งนิ้วก็คืออะไรนิ้วเราไปแตะสาย อย่างเงี้ยครับแตะสายแล้วก็สี ก็จะเกิดเป็นโน้ตเสียงใช่ไหมครับแต่ถามว่ามันใช่เสียงที่ ตรงจริงหรือเปล่า นะครับ บางคนกดแบบนี้กด รอบเดียวตรง บางคนกดรอบเดียวเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือผิดไปแล้วหรือเพี้ยนไปแล้ว เวลามาฝึกเล่นตามโน้ตที่ทำไว้ก็จะเสียงก็จะเพี้ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถที่จะบอกได้ว่าเรากดนิ้วตรงหรือไม่นะครับเราก็ลองกดนิ้วดู อย่างเช่น นิ้วชี้อันนี้เราตั้งสายเรซอนนะครับนิ้วชี้เสียงเป็นเสียงลาใช่ไหมครับ ลาในตัวแอปพลิเคชันก็จะเป็นตัว A สังเกตดูที่แอปพลิเคชันจะมีตัวเลขข้างหลังอันนั้นคือ เขาเรียกว่า กลุ่มโน้ตเสียงนะครับซึ่งถามแล้วเลขหนึ่งเป็นยังไงเลขหนึ่งเสียงก็จะต่ำลงกว่านี้คือเสียงมันจะ หย่อนมากแต่ซอกันตรึมเราตั้งลำบากแต่ถ้าไปเทียบกับตัวคีย์บอร์ดนะครับเราก็จะเห็นว่าเสียงมันเป็นเสียงที่ต่ำลงไปมากนะครับ แล้วก็ตัวเลขยิ่งสูงเสียงก็จะสูงมากครับสำหรับกลุ่มในประเภท เครื่องดนตรีพื้นบ้านเราก็จะอยู่ นี่ครับอยู่ในกลุ่มเลข 4สำหรับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเป็นแอปพลิเคชันตัวอื่นก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาการไล่โน้ตไล่สเกลแล้วกันนะครับเมื่อเราตั้งสายถูกต้องแล้วต่อไปก็คือการไล่โน้ตเรมีฟาซอลลาทีโดเร ก็คือเรก็คือสายเปล่าใช่ไหมครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นเริ่มเล่นสายเปล่า ก็สังเกตดูเข็มจากตัวแอปพลิเคชันว่าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ใกล้เคียงกึ่งกลางหรือเปล่า ถ้าใกล้เคียงก็แสดงว่าเสียงถูกต้องต่อไปเราก็กดนิ้วเรต่อไปก็เป็นมี มีก็จะเป็นเสียง E ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่านิ้วชี้ระยะห่างจากตัว รัดอกลงมา หานิ้วชี้ระยะประมาณนี้คือเสียง มี ฟา อันนี้อาจจะสูงไปเราก็กดนิ้วลงมา อันนี้ต่ำลงไปก็กดลงมา สีดูตามดูอย่างเงี้ยครับ เราก็จะรู้ว่า ฟาอยู่ตำแหน่งนิ้วนี้เรอยู่ตำแหน่งนิ้วตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็จะเล่นได้ถูกต้อง นี่ครับ เรมีฟา ซอนสายเปล่า เข็มอยู่กึ่งกลางนั่นแสดงว่าเสียงตำแหน่งเสียงถูกต้อง ลา สังเกตดูตำแหน่งนิ้วชี้ สายบนกับสายล่างต้องเป็นตำแหน่งที่ ใกล้เคียงกันกับเสียง เมื่อกี้ครับเรมี มี ลา เนี่ยครับ มันคือตำแหน่งเสียงเดียวกันนิ้วกลางก็เช่นเดียวกันกับเสียงฟา เรมีฟาซอลลาที ลองไล่ดูให้เข็มอยู่ตรงกลางคือไปเรียนรู้ว่า A คือเสียงอะไร B คือเสียงอะไร ครับพอเรา รู้ตรงนั้นเราก็จะเอามาฝึก เล่น เพลงได้โดยที่เสียงไม่เพี้ยนนะครับ ก็การฝึกก็จะถ้าจะมีโน้ตมาเป็นโน้ตพื้นฐานมาเราก็ฝึกตามโน้ตพื้นฐานไปก่อน สำหรับลูกเล่นต่างๆอย่าเพิ่งไปหัดพยายามหัดโน้ตพื้นฐาน ครับ step แรกของการฝึกเล่นซอก็คือ การตั้งสายเสร็จต่อมาตั้งสายถูกรู้ตำแหน่งนิ้ว ก็คือการเล่นโน้ต ตามที่ ครูให้มาหรือว่า โน้ตที่ เราค้นหาตามข้อมูลต่างๆเอามาลองเล่นดูนะครับเมื่อเราเล่นโน้ตได้ให้ตรงห้องเพลงการใส่ลูกเล่นต่างๆเราก็สามารถที่จะเลือกใส่ไปได้ซึ่งลูกเล่น ก็จะมีเทคนิคการเล่นต่างๆเราสามารถที่จะ ไปฝึกลูกเล่นตรงนั้นก่อนแล้วก็เอามาใส่กับเพลงที่เราเล่นนะครับ ถ้าเราไม่ฝึกมาก่อนแล้วเรามาเล่นเลยโอกาสที่จะเพี้ยนมีมาก เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเบสิกให้ได้ก่อนนั่นคือการไล่โน้ตไล่สเกล เนี่ยครับแค่นี้ครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราฝึก ตัวนี้ได้เราก็จะไปต่อ ใน step ต่อไปได้ดีแล้วก็เร็ว แล้วก็เพราะแล้วก็เล่นได้ถูกต้องนะครับ พูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบคนสองคนคนหนึ่ง มีความรู้เท่ากันระยะเวลาการฝึกหัดเท่ากันคือเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ว่า คนแรก อาจารย์ครับเอาโน้ตไปฝึกเลย เอาไปโดยที่ไม่มีเบสิกพื้นฐานคุณก็จะเล่น กับเทียบกับอีกคนหนึ่งฝึกพื้นฐานอย่างดี ฝึกจนคล่องนะครับ แบบนี้นะครับ พอเอาโน้ตไปฝึก แป๊บเดียวเขาก็เล่น เพลงได้เลยง่ายๆนะครับ ถ้าอยากเล่นได้แบบนี้อย่าลืมนะครับฝึกพื้นฐานการไล่สเกลโน้ตให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วเรามาเริ่มเรียนโน้ตที่ได้รับไปฝึก basic note ให้ได้เมื่อคุณฝึก basic note ได้ คุณก็ไปฝึก ตัว เทคนิคการเล่นต่างๆซึ่งจะมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นการพรมนิ้ว การสไลด์นิ้ว สไลด์นิ้วออกสไลด์นิ้วเข้า เงี้ยครับ การนวดสาย การปิดสาย สามารถเอามาใช้กับทุกๆเพลงได้นะครับ เน้นย้ำว่าฝึกไล่สเกลโน้ตให้คล่องก่อนผมว่าใช้เวลาฝึกไม่นานสำหรับคนที่ ใส่ใจจริงๆกับ สิ่งที่อยากจะเรียนรู้นะครับใช้เวลาแป๊บเดียวบางคน1วันได้แล้วหรือครึ่งวันได้แล้วสำหรับการไล่โน้ต การไล่โน้ตไม่ใช่เพียงแค่ แต่มันจะควบคู่ไปกับการลากคันชัก พยายามฝึก2สิ่งนี้ไปพร้อมๆกันแล้วมาฝึกเพลงพื้นฐานรับรองว่าเราต้องเก่งอย่างแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ผมพูดถึงการตั้งสายแบบเรซอนไปแล้วใช่ไหมครับ การตั้งสายแบบโดฟาหรือ CF หรือตั้งสายแบบคู่5วิธีการตั้งเหมือนกันหมดครับต่างกันที่ ตัวโน้ตที่เป็นตัวภาษาอังกฤษอย่างโดฟา C F เราก็แค่ลดสายให้ลงมาเพราะว่าสิ่งที่เราต้องลดก็เพราะว่า C อยู่ก่อน D ใช่ไหมครับ A B C D C อยู่ก่อน D ก็คือเสียงต้องต่ำลงนะครับเราก็ลดสายลง สังเกตดูตัวโน้ตภาษาอังกฤษจะมี sharp sharp ก็คือครึ่งเสียง พยายาม ตั้งสายที่โน้ตไม่ใช่เสียง sharp ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือโดฟาหรือว่า CF การตั้งสายก็ค่อยๆบิดลูกบิดนะอย่าบิดแรงเดี๋ยวเสียงมันตกไปเยอะ หรืออาจจะ ขึ้นไปเยอะ ก็ให้ระมัดระวังในตรงนี้ด้วยอาจจะมีผลกับสายที่เราตั้งอาจจะขาดได้ อันนี้คือ CF อันนี้ผมสาธิตให้ดูแค่2คีย์ที่ตั้ง ส่วนคีย์อื่นๆก็ใช้วิธีการเดียวกัน โดยที่เรารู้ว่าโน้ตแต่ละตัวใช้ มีเสียงอะไรบ้าง เช่น C เป็นโด มีเป็นอะไร นะครับ เราต้องไปเรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็เอามาใช้กับการตั้งสาย เพราะว่าเครื่องตั้งสายเป็นภาษาอังกฤษครับ ไม่มีภาษาไทย เดี๋ยวผมจะขึ้น ตัวอย่าง ของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับว่า ชื่อแอปพลิเคชันอะไร เราก็เอาไป ดูเอาไปประยุกต์ใช้ดูว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเอามาแนะนำเพราะว่าผมก็ลองดูมา หลาย แอปพลิเคชัน แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่สามารถใช้กับการตั้งสายซอกันตรึมได้ ในกรณีเราฝึกอยู่คนเดียวฝึกอยู่ในห้องอยู่ในบ้านนะครับ แต่เอาไปเล่นข้างนอก อย่างเล่นตาม งานต่างๆ ก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามา การใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มันจะรับเสียงจากไมโครโฟน เมื่อได้รับ เสียงจากข้างนอกเข้ามาแล้วการตั้งสายจะลำบากอย่างแน่นอน ต้องหาที่ที่เงียบสงบ ได้นะครับ แล้วก็มาตั้งสาย นะครับ ถ้าเป็นข้างนอกก็จะเป็นลักษณะนี้ โดฟา โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผมขอนำเสนอ ตัวแอปพลิเคชัน โทรศัพท์มือถือที่เป็นของ Android นะครับ เน้นย้ำว่าเป็น Android iPhone ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ก็ คนที่เริ่มเรียนก็ มีซอแล้วแต่ตั้งสายไม่เป็นก็แนะนำว่าใช้แอปพลิเคชันตัวนี้มาช่วยในการฝึกฝนได้ แล้วก็ทำตามคำแนะนำที่ได้บอกไป หรือก็ไม่ก็เอาความรู้ตรงนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับ สถานการณ์ต่างๆแล้วกันนะครับ ว่า ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ดีหรือเปล่า ถ้าทำไม่ดีเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเอามาเป็นความรู้ในการฝึกซอกันตรึมของเราต่อไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมขอจบการ present แล้วกัน ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้กับ ผม ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ